โอเคครับท่านผู้ชมก็นะ วันนี้นะก็จะคลิปนี้ดีกว่าไม่ใช่วันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะฮะไอเวอร์ชัน PC นะของ Toram Online ที่ว่า บางคนเนี่ยล็อกอินไม่ได้บางคนเนี่ยเข้าแล้วก็เป็น ภาษาอังกฤษนะฮะคือคนที่ล็อกอินไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะล็อกอินให้ดูเนาะว่ามันเป็นประมาณไหน ส่วนคนที่ล็อกอินไม่ได้ เนี่ยคืออันนี้ผมไม่ได้ประสบปัญหาเนาะที่แบบว่าใส่รหัสอะไรเข้าไปแล้วมันไม่ได้นะแต่สำหรับคนที่อยากจะเล่นภาษาไทยนะครับแล้วก็มันดันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ คือเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ครับตอนแรกก็ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่าเนาะ setting นะฮะมาเปลี่ยนภูมิภาคนะฮะมาเปลี่ยนภูมิภาคของคอมพิวเตอร์ นะให้เป็นไทย นะฮะก็เข้ามาตามนี้เนาะเข้ามาอันนี้นะครับ เวลาและภาษาเนี่ยนะแล้วก็ มาอันนี้ครับ region อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่หน้านี้ นะครับ ก็ให้เปลี่ยน ตรงเนี้ยนะครับเป็นไทยเนาะเป็นไทยนะฮะคืออันนี้เท่าที่มีคนมาสอบถามแล้วก็เขาลองทำแล้วมันได้นะครับ คืออันบนนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ดีเนาะ เปลี่ยนไว้ก่อนก็ได้นะแต่รู้สึกว่าหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่อันนี้นะก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเปลี่ยนเป็นไทยซะไทยแลนด์นะครับแค่นี้นะแล้วก็เข้าเกมใหม่ โอเคพอเราโหลดเกมตัวเกมโหลดได้จาก Steam เนาะ Steam ก็คืออันเนี้ยฮะเนี่ยอันเนี้ยนะเขาโหลดมาติดตั้งแล้วก็ไปพิมพ์หาว่า Toram Online แล้วก็ติดตั้งไปนะครับ โอเคตอนติดตั้งติดอะไรเนี่ยถ้าเกิดมันมีภาษาไทยให้เลือกอะไรก็กดภาษาไทยกันไว้ก่อนก็ได้นะ โอเคมาพูดถึงในส่วนของการ ล็อกอินบางคนเนี่ยมันจะมี disconnect เนาะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเชื่อมต่อกับ เซิร์ฟเวอร์ของเกมไม่ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ประสบปัญหาด้านนี้เนาะเพราะฉะนั้นผมยังไม่รู้ข้อมูลนะตรงนี้สำหรับคนที่ล็อกอินไม่ได้นะฮะ แต่ที่มันจะมาบอกเรื่องการล็อกอินเนี่ยเพราะบางคนยังไม่รู้ว่ามันล็อกอินยังไง นะ พอเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นหน้านี้นะผมต้องบอกก่อนว่า PC เนี่ยมันสามารถเอาเซิร์ฟเวอร์นะของมือถือเนี่ยมาเล่นได้นะ เอาที่เราเคยมีอ่ะนะที่เล่นผ่านมือถือเนี่ย มาเล่นตรงนี้ได้ แต่ ที่มันจะไม่ได้ที่มันจะไม่ดึงข้อมูลมาก็คือว่าเป็นแพ็กรายเดือนนะครับแพ็กรายเดือนแพ็ก30 วันอะไรนั่นน่ะนะฮะที่เพิ่ม EXP เพิ่มอัตราการ drop นะ แล้วก็ออฟนะฮะออฟที่เราเติมไว้จะไม่มีนะในเวอร์ชัน PC เนาะ แล้วก็ อะไรวะคลังพิเศษคลังพิเศษจะใช้ไม่ได้นะในเวอร์ชัน PC นะแต่เราก็สามารถนะกลับเข้าไปในมือถือนะ ID เราเนี่ยกลับเข้าไปในมือถือแล้วก็ใช้ของวันนี้ได้ตามปกติเนาะแต่สำหรับคนที่จะเล่น PC เป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ยพอใช้ออฟของมือถือหมดก็ให้มาเติมใน PC เอานะฮะเขาก็จะหักน่าจะหักผ่าน Steam แหละนะครับ โอเคเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเราก็กดดึงข้อมูลเนี่ยฮะอันที่2เนี่ยนะดึงข้อมูลการเล่นนะแล้วกดล็อกอิน คือมันจะมีหน้าเว็บนี้โผล่ขึ้นมานะครับไม่ต้องไปปิดมันนะอันนี้มันให้ใส่ อีเมลกับไออะไรนะ ให้ใส่อีเมลกับ password เพื่อล็อกอินนะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อน โอเคเมื่อเราใส่แล้วเราก็กดล็อกอินครับ พอเป็นอย่างนี้เราก็กาทิ้งไปเลยเนาะ แล้วก็ กดโอเคไปทีนึง มันอันนี้ให้ restart แอปนะครับให้ restart แอปไปเลย นะ แล้วก็กดเข้ามาใหม่ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็จะล็อกอินเข้า ID เราอันนี้คือวิธีล็อกอินเนาะบางคนเมื่อคืนมีคนมาถามคือเขายังล็อกอินไม่เป็นผมคิดว่า เน็ตน่าจะช้าหรืออะไรเนี่ยแหละฮะพอหน้าต่างมันขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่โหลดแล้วมันยังไม่ทันโหลดก็ปิดไปเพราะคิดว่าเป็นนู่นเป็นนี่นะครับแต่ ในส่วนแรกอะถ้าเกิดมันมีการหน้าต่างเด้งขึ้นมาแล้วมันเป็นขาวปกหรือไม่มีให้ใส่อันนี้ น่าจะเป็นที่ตัวของ ทางเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์นะการล็อกอินละเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มันยังมีบั๊กอยู่เนี่ยของผมก็เป็นเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นการล็อกอินเนาะล็อกอินและการเปลี่ยนภาษานะของ Toram Online แล้วกันนะผมก็มาบอกไว้ตอนนี้เราจะได้เห็นภาพกันนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเจอยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเพราะว่าเห็นคนประสบปัญหาเยอะนะก็ทำเท่าที่รู้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ